ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลข เด็ดๆฝันดีๆ ฝันย้ำนะคะ ก่อนอื่นต้องขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจแด่ทางช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวเลขเลยค่ะ ของปู่คำแสนนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเอ็ดได้ไปถ่ายทำของปู่นะคะ ได้ไปกราบปู่เจ้าการดำและปู่คำแสนนะคะ ปู่คำแสนได้ฝัน ก็ถือว่าฝันดีนะคะ ฝันได้โปรยทานนะคะ คน คนเข้ามาแย่งเหรียญกันนะคะ มาเก็บเหรียญกันก็น่าจะเลขเข้าแล้วนะคะ นี่เป็นวันที่สิบเจ็ดเป็นวันเกิดของปู่นะคะ วันเกิดของปู่คำแสนที่ผ่านมานะคะ วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี้นะคะ อายุปู่น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะสามสี่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ มีหนึ่งสองเจ็ดด้วยนะคะ ที่เขียนให้อาจารย์อุนะคะหนึ่งสองเจ็ดค่ะ วงกลมที่หนึ่งเจ็ดแปดนะคะ แล้วก็หนึ่งเจ็ดคลิปก่อนที่เอสดูในช่องใหญ่นะคะ ก็วงกลมให้หนึ่งเจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ วัดกุดแห่นะคะ พระอาจารย์ฝันดีนะคะ ฝันว่าได้จับปลาเต็มวัดเลยนะคะ ก็น่าจะเลขเข้าเช่นเคยนะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ เลขของปู่ศรีสุโธนะคะ จากช่องแม่สาวดำนะคะ ปู่บอกนะคะ บอกซื้อให้พอเหมือนงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วศูนย์แปดสามเก้าแปดสามเต็มๆนะคะ งวดนี้ปู่ก็บอกให้ซื้อให้พอ ก็ลองพิจารณาดูเนาะปู่อยากสร้างองค์ปู่ที่ถ้ำนาคานะคะ เป็นเลขบอกบุญนะคะ ทุกตัวเลขเป็นเลขบอกบุญหมดนะคะแปดสองห้าล่างศูนย์สามนะคะ ของปู่นาคค่ะ เลขเงินห้างทำแล้วนะคะ ได้สองแปดสี่นะคะ และปู่ชอบมากคือหกเก้าค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ได้ปู่เจ๊กค่ะของนาคน้อยนะคะ ปู่บอกต่องวดนะคะว่าจะให้ออกตัวนี้นะคะเก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็ฝันซ้ำนะคะเกี่ยวกับหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งนะคะตัวเลขก็น่าจะ ก็ตรงกันหลายสำนักนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ของปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะวิ่งเจ็ดนะคะล่างวิ่งห้าค่ะ ล่างเม็ดเดียวนะคะสองห้าแล้วก็ต้องกลับด้วยเนาะสองห้าห้าสองค่ะ วงกลมที่สามเจ็ดนะคะ อาจจะเป็นบนล่างก็ได้นะคะสองห้าห้าสองแล้วแต่ เราชอบเลยนะคะ ต่อไปปูสามแปดนะคะ เด่นหนึ่งกับเก้านะคะวิ่งล่างค่ะห้าวงกลมที่ห้าศูนย์ค่ะ ปูสี่ห้าค่ะ ล่างวิ่งศูนย์นะคะ ข้างบนวงกลมให้ที่เจ็ดสี่นะคะวิ่งเจ็ดค่ะ แคปหน้าจอไว้แล้วเปรียบเทียบดูนะคะว่าเลขไหนชุดไหนสำนักไหน ปู่ไหนที่เข้ากันค่อยซื้อนะคะการลงทุนมีการเสี่ยงค่ะ และเจ๊จินดานะคะ ก็ถือว่าฝันดีเช่นเคยนะคะ เน้นที่ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดสี่สี่เก้านะคะ งวดที่แล้วหลุดนะคะเจ๊จินดาค่ะ น้องสาวเทวรักษ์นะคะฝันต่องวดค่ะปู่เขียนให้เก้าห้าสามนะคะ ก็มีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ้านเลขที่เจ็ดห้านะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ คนสีเกตนะคะเลขเลขซองมาต่อมา ต่องวดนะคะเก้าสามสามเก้านะคะ และสายด่วนมาแล้วนะคะวงในค่ะศูนย์ห้าเจ็ดล่างเก้าแปดกันที่เจ็ดสี่นะคะ ปู่สี่ศูนย์นะคะวงกลมที่ หกศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะคะและตัวเลขเปลี่ยนนะคะสามเจ็ดสามเก้าสี่เจ็ด สี่เก้านะคะ เก็บหน้าจอไว้เลยค่ะ โอ้ยยุงเยอะจังเลย แม่ครูหอมหวนนะคะหลังจาก ขึ้นรางวัล เสร็จก็ได้ต่องวดนะคะเก้าศูนย์ เก้าสี่ ห้าศูนย์นะคะ ของปู่ตาตัวเลขเยอะนะคะแอดก็เขียน ก็คือตัวเลขน่าสนใจก็คือคัดมาให้นะคะ ตัวเลขปู่ก็มีแต่สวยๆเนาะแต่มันหลายตัว เดี๋ยวเราจะสับสน เสียสมเสียถมดินนะคะงวดที่แล้วแตกบนแตกล่างนะคะงวดนี้ต่องวดให้เจ็ดเก้านะคะแล้วโค้งสุดท้ายฝันได้ หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสองแล้วก็กันตัดไปตัดมาเนาะในสามหาง เป็นสามหางอะไรก็ได้นะคะ สองสองเจ็ดหนึ่งเพิ่มเติมคือเจ็ดเจ็ด วิ่งเจ็ดนะคะ เสียฝันดีตลอดนะคะเลขภูมิก็ให้ให้เสียนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ปู่ชัยวานวิ่งหนึ่งนะคะล่างวิ่งสี่ค่ะ วงกลมที่หนึ่งเจ็ดนะคะ ล่างเม็ดเดียวนะคะสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ แคปเลยค่ะ เยอะหน่อยนะคะวันนี้ต้องรีบหน่อยค่ะเดี๋ยวเวลาไม่พอเนาะ ของปู่ฤาษีผมยาวนะคะปู่ขาวค่ะ ที่ติดตามก็เข้าทุกงวดนะคะแต่แอดไม่ได้ลงช่องให้นะคะ งวดนี้ค่ะ สองตัวเม็ดเดียวนะคะห้าหกค่ะ สามตัวก็ตัดเอาเนาะ ขอโทษค่ะมีเจ็ดสามกับสี่ศูนย์กับห้าหกค่ะ เลขขันน้ำมนต์นะคะเลขสวยงามมากค่ะ ภูมิปู่สีชมพู งวดที่แล้วก็เข้านะคะ และปู่ฝากบอกอีกตัวนะคะเป็นสามเก้าค่ะมีแค่สามหางนะคะ พ่อเงินฝันซ้ำนะคะลูกชายมาบอกนะคะ งวดนี้น่าจะเข้านะคะลุงก็ฝันดีก็ถือว่าดีนะคะ สามเจ็ดสี่ หกสี่หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ ของปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองค่ะโค้งสุดท้ายตัวเลขเพิ่มหนึ่งเจ็ดสองนะคะสี่ห้าแล้วก็หนึ่งสาม เน้นที่สุดแปดเก้าสามแล้วก็สะแล้วก็สามเก้าค่ะ ลูกชายจะเดินเล่น ต่อไปค่ะ พี่นางนะคะเจ้าของเจ้าของถ้ำนะคะฝันดีแล้วนะคะฝันเห็นปู่นาคอีกแล้วขอโทษค่ะฝันเห็นปู่คำแสนอีกแล้วนะคะ ซึ่งเลขน่าจะ อยู่กับปู่คำแสนแน่ๆเลยนะคะ ในความคิดส่วนตัวเนาะ ก็มีแปดหนึ่งพี่นางชอบที่สุดคือแปดหนึ่งนะคะมีแปดหนึ่ง แปดเจ็ดแล้วก็หกแปด ตามเลขเก่านะคะ พี่นางวงกลมให้ที่แปดหนึ่งนะคะ ต่อไป เซียนสว่างแดนดินนะคะสามหางสี่ห้าเก้าสี่กับเก้าหกนะคะ ลุงป๋องค่ะแอดตัดสามตัวให้นะคะเผื่อใครชอบ สามารถตัดเองก็ได้นะคะ เนี่ยตัดให้แปดสองห้า แปดเก้าสี่ เก็บเลยค่ะ ปู่ฤาษีอินดำกับแม่ แม่ระแม่ แม่ไรนะคะ สี่ห้าสองสามเก้าเจ็ดสี่ เลขยาอมรงวดแล้วเข้านะคะ แล้วก็เลขภูมิปู่ไผ่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ คุณยายฝันแม่นนะคะงวดที่แล้วฝันเจ็ดสามห้านะคะ งวดนี้ฝันดีมากค่ะ ฝันว่าพ่อก็เอา ข้าว ข้าวมาให้ สองวันติดเลยนะคะแล้วก็ได้กินของอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ ได้พ่อน้องพีมค่ะและทะเบียนรถฝันว่า เอส ทางช่องใหญ่ ขับรถมาที่ ที่ดอนปูตานะคะทะเบียนรถเก้าศูนย์เจ็ดแปดนะคะเลขทูปแปดห้าเก้าค่ะ นี่วันเกิดยี่สิบเอ็ด ของพ่อน้องพีมค่ะ ปู่สารคามค่ะบนล่างวิ่งสองกับแปดนะคะล่างเน้นที่หนึ่งเก้าค่ะ เก็บเลยค่ะ เลขหลักกิโลนะคะ และเลขจี้กวงนะคะแปดเจ็ดหกหนึ่ง ชอบชุดไหนเราก็จัดเลยนะคะ อาจารย์เนี่ยค่ะฝันดีเช่นเคยนะคะ ล่าโค้งสุดท้ายนะคะฝันเห็นรอสิบกับพระเทพนะคะ เสด็จมาที่บ้านนะคะ บ้านเลขที่เจ็ดเก้าค่ะ นี่เบอร์โทรอาจารย์เนี่ยนะคะ ส่วนเลขที่ตรงนี้คือเอสคัดเน้นๆมาให้แล้วนะคะ ถ้าจะตามใบนี้ก็ได้นะคะ เป็นเลขบอกบุญค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีโชคใหญ่กันนะคะ ได้จับเงินแสนเงินล้านนะคะ สาธุสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ